คือไปเที่ยวป่าเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยนะไปกับพรานเนี่ย คือพรานท่านจะบอกว่า เฮ้ย มีอะไรอย่าถามนะ
อืม
เสียงอะไรมีอย่าทักนะเราก็อยากจะไปหาความรู้ประสบการณ์ พอเสียงอะไรมันแปลกๆถ้าเสียงเสือเนี่ยเราก็รู้หุ้ม อ้อม อย่างเงี้ยเราก็รู้เสียงเก้งแป๊บเสียงกระทิงโอ้อย่างเงี้ยเรารู้ แต่เสียงอะไรที่มันแปลกเราก็จะถาม เขาก็ไม่ยอมบอก พรานหวัดดีลูกหวัดดี
เพื่อนพี่ยา
ฮะ
เพื่อนพี่ยาเขา
เหรออ๋อถ่ายรูปไงหรือว่าไง
ได้ค่ะเดี๋ยวเรียกพี่ยาก่อนค่ะเขาอยากจะมาถ่ายรูป
อ๋อได้ได้ถ่ายรูปคุณพ่อหรือถ่ายรูปกับพี่ยา
ถ่ายรูปคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูปคุณพ่อใช่ไหม
พี่ยาเจอบ่อยแล้ว
แจรถอยู่นี่
นะ
ครับ
อ่ะมาอ่ะถ่ายรูปก่อน
เจ้าของ ที่นอนโลตัสเขาเป็นแฟนคลับมากๆเลยเขา
เหรอ อ่ะมาถ่ายรูปลูก
บอกว่าอยากเชิญไปทานข้าวที่ร้านเขาที่เอกมัย22
ได้ ได้ ที่นอนอะไรนะ
ที่นอนโลตัสนะ
โลตัสโอ้ยที่นอนดังเลยมาลูกมา
ครับโอ้ที่นอนเขาประมาณ 80,000 นะ
ครับมองกล้องนะครับมองครับหนึ่งสองครับภาพนะครับมองไปครับอีกครับหนึ่งสองครับภาพหนึ่งนะครับ
กดไลค์นะครับ
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดไลค์อีกครับหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ให้หนูร่ำรวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ซ้อมได้ก็อยู่เหรอซ้อมได้ก็
อันนี้เมื่อวาน
ที่เห็นสนาม
โอเคสามดีอันนี้ดีสุดแล้ว
ครับ
อ้าวถึงไหนแล้ว
พรานป่า
เขาเข้าออกออกนี่ FC หนีหมดเลยละมั้ง
พรานป่าครับห้ามทัก
นะ
เข้าป่าห้ามทัก
คือพรานเนี่ย ท่านจะอย่างนี้ครับ เราก็อยากมีความรู้เจอเสียงอะไรต่ออะไรเนี่ย เขาก็ไม่ให้ถาม เอ๊ะแล้วเราจะมีความรู้ได้ไง นะครับ พอเราถามก็บอกเฮ้ยอย่าถามดิ ไม่ดีผมว่าพรานเนี่ยกลัวผี กลัวผีมากกว่านะฮะน่าจะเป็นกลัวผีมากกว่านะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ผมเข้าป่าเนี่ยถ้าเด็กรุ่นใหม่ไปกับผมด้วยเนี่ยผมจะสอนหมดทุกเรื่องอ่ะ อันนี้เสียงอย่างนี้นะซึ่งบางทีเราไม่คิดว่าเป็นเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้เสียงหอยนะ
นี่ไอโฟน 5หรือเปล่า
เด็กมันก็จะไม่เชื่อผมไม่เชื่อแล้วเสียงหอย
จะมีเสียงได้ยังไง
มันจะมีเสียงได้ไงบอกค่อยๆไปดูเราไปดูนะฮะ ตอนเข้าไปเที่ยวป่าที่กาญจนบุรีเนี่ย ครั้งแรกผมไปเวลาผมไปเข้าป่าเนี่ยผมจะ เวลาเข้าป่าทุกครั้งเนี่ยผมจะอย่างนี้ครับ ผมจะเอาขนุนไปด้วยหวัดดีลูกหวัดดี
ใช้นั่งมัน
ขนุนจะเอาขนุนติดไปด้วย เราจะไปตั้งแคมป์นอนตรงไหนก็ช่าง
รูปมาสองรอบเลย FC
เราจะเอาเม็ดขนุนเนี่ย
แป๊บนึง
ปลูกทิ้งเข้าไว้
มาจากไหนกันครับเนี่ย
รู้จักขนุนขี้ไหมหมู่บ้านขนุนขี้อ่ะ ทำไมเขาเรียกหมู่บ้านขนุนขี้รู้ไหม
ทำไมครับ
อ่ะเวลาเข้าป่าเนี่ยเขาห้ามไปถ่ายเรี่ยราดนะจะต้องเอาปลายมีดเนี่ยขุดหลุมหน่อย
ครับ
ขุดหลุมเข้าไว้
ครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ถ่ายหนักเข้าไว้ในหลุม
ฮะ
นั่งสักแป๊บนึงก่อนนะ
และก่อนจะกลบหลุมเนี่ยก็เอาเม็ดขนุนหยอดไว้สองเม็ดแล้วก็กลบดินเข้าไว้มันจะเป็นจะตายหรือมันจะรอดไม่รอดอะไรช่างแต่พอเรา
อ๋อนี่ก็ขึ้นเต็ม
อีกปีหนึ่ง2 ปีเราผ่านไปเฮ้ยต้นขนุนแม่งงามชิบหายเลย เขาก็เรียกขนุนขี้
อืม
นะชาวบ้านก็คิดว่าขนุนคลี่ไม่ใช่หรอกครับขนุนหลุมมันอึนั่นแหละนะ
อ่า
แล้วเม็ดมะขามเนี่ยที่มะขามเปียกเราจะไปทำกับข้าวในป่าเนี่ย
อ่าอ่า
เม็ดตรงไหนเนี่ยเราก็หมกดินเข้าไว้หมกหมกหมกเข้าไว้มันจะรอดไม่รอดอะไรเนี่ยเราก็นั่น เม็ดมะม่วงที่เรากินเนี่ย
หาตำแหน่งดีๆ
เวลาเราไปสับยำ มีเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงเราก็จะหมกดินเข้าไว้
ตำแหน่งดี
และจะมีเม็ดผักติดไปด้วย เม็ดผักไม่ว่าจะเป็น
เวลาไปหา
เม็ดใบกะเพราโหระพาอะไรเราก็จะไปโรยเข้าไว้ พอเรารู้จุดเนี่ยจุดนี้มันมีน้ำมีท่าเราไปพักปลูกชายห้วยเข้าไว้ ไปอีกครั้งโอ้ยเราสมบูรณ์ครับ เหมือนเรามีปลูกพืชผักสวนครัวเข้าไว้เลย และขนุนเนี่ย3 ปีมันก็ได้กินแล้วแต่มะม่วงมันยังไม่ได้กินนะ3 ปีอะนะฮะ ปลูกเข้าไว้อย่างเงี้ย เสียงอะไรนะ ไปโดนเข้า
ไม่โดน
เลยจำไม่ค่อยได้ <laughs> เป็นการไลฟ์ที่จำไม่ค่อยได้ นะ
เนี่ยครับเขา
อะไรนะ
บอกว่าอยากฟังตอนที่อาหยุดสามจังหวัดชายแดนครับ
โอ้เรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอย่าไปเล่าเลยมันเป็นความขัดแย้งในพื้นที่ผมไปทำงานเนี่ยไปทำงานนอกแบบ นะครับไปทำงานนอกแบบ ไปทำงานนอกแบบไปเล่าเดี๋ยวมันก็เพิ่มความขัดแย้งนะครับก็จะไม่ก้าวล่วงเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ผมเห็นใจคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเขาถูกสอนมาว่า ประเทศไทยไปยึดเขาอะนะครับเหมือนกับประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นมายึดนะแล้วพวกข้าราชการไปอยู่สมัยนั้นมันก็ไม่ค่อยดีฮะเอาแต่คนที่เกเรเกเรไปมันก็เลยเกิดความรุนแรงขึ้นอะไรขึ้นนะฮะ ผมไม่ได้กลัวเลยนะครับไปทำงานที่ไหนไม่เคยกลัวเลยนะครับไม่เคยกลัวแล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะฮะแต่ว่าอะไรที่มันไปเล่าเรื่องในอดีตแล้วทำให้เพิ่มความรุนแรง ขึ้น ผมว่าไม่ดีอ่ะอย่าไปเล่ามันดีกว่าให้มันตายไปกับตัวเราดีกว่านะฮะ เอาเล่าเรื่อง เข้าไปเที่ยวป่า
อืม
นะครับ คือเราจะไปจุดไหนเนี่ย เราก็จะเอาเนี่ยไปปลูก ไอ้พรานคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่เอานะครับ แล้วผมเนี่ยเคยหลงป่านั่งน้ำตาซึมเลยครับ ไปกับลูกน้องสองคนผมคนก็ลูกน้องคนหนึ่งนะครับ สมัยนั้นเราตามรอยกระทิง ตามรอยกระทิงฮะพอตามรอยกระทิงเนี่ย เราคิดว่าอย่างไงมันไม่หลงหรอกเพราะว่า ทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศตะวันออกเนี่ยคือประเทศไทยทิศตะวันตกคือพม่า แต่เวลาเดินตามรอยกระทิงเนี่ย แล้วผมใช้ปืนเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ปืนไรเฟิลนะครับปืนไรเฟิลเนี่ยผมมีหลายขนาดเลย ไรเฟิล223ที่ใช้ลูก M16 ไรเฟิล308ที่ใช้ลูกเหมือนปืนกลมือ M60 นะฮะลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไรเฟิล30-06คือใช้ลูกปลยบ88นะครับแต่ผมจะไม่ใช้ไอ้375ลูกมันแพงผมจะใช้ปืนที่มันใช้ลูกทหารได้คือ.223ใช้ลูก M16 นะครับ308ใช้ลูกปืน M60 กับ30-06นะครับแต่375มันสำหรับยิงกระทิงยิงช้างอะไรผมไม่ได้ไปยิงกระทิงยิงช้างอยู่แล้วผมป้องกันตัวแค่ยิงเสือ กับหมีเป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ใช้ปืนปลยบ88ปืนหลวงอ่ะ มันเท่ากับ30-068นัดและยิงกึ่งออโต้ด้วย แต่ถ้าเป็นปืนไรเฟิลปุ้งนัดก็ต้องขึ้นลำปุ้งอย่างเงี้ยมันช้าแต่ผมใช้ปลยบ88เนี่ย อัดเข้าไป8นัดเนี่ยคลึกเข้าไปก็ตุ้ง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 8นัดกลิ้งยัดกลึกเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยเจออะไรก็อยู่นะฮะ แต่ปืนหานี่หนักน่าดูเลยครับ เราก็ตามรอยกระทิงกันมันยัง ตามไปจนหลงครับ พอเริ่มมืดแล้วเนี่ยลูกน้องบอกพี่ นี่เราอยู่จุดไหนเนี่ย โอ้โหไม่รู้เลยเว้ยเฮ้ยมองไปข้างบนเนี่ยมันมืดไปหมดครับ มันไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ พอไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เนี่ยก็ต้องดูไอ้ ไปโอบต้นไม้เอา นะครับ
อ๋อ
ไปโอบต้นไม้เอาโอบต้นไม้เพื่อดูว่าตรงไหนมันยังร้อน
อ่า
จะได้รู้ว่าอันนี้มันบ่ายแล้วไอ้อันเนี้ย ทิศตะวันตกนะครับถ้าเย็นแล้วเนี่ยเป็นทิศตะวันออก ท่านเชื่อไหม แม่งเย็นทั้งต้นเลย เพราะแดดมันส่องไม่ถึง แดดมันส่องไม่ถึงเฮ้ย ไม่เป็นไรดูเถาวัลย์ เถาวัลย์ขึ้นในป่าเนี่ยมันจะขึ้นจุดไหนของต้นไม้ก็ช่าง มันจะวน <coughs> มันจะวนครับ มันจะวนต้นไม้ไปเพื่อจะไปพาด หาแสงอาทิตย์ ไอ้แตะขอบแรกอันนั้นจะเป็นทิศตะวันออกมันจะไปหาแสงแดดนะพอมันจะขึ้นปุ๊บเนี่ยต้นไม้มันจะขึ้นมันจะไปพาด เฮ้ยอย่างนั้นดูเถาวัลย์ไม่เป็นไร ดูเถาวัลย์ก็โอ้โหเถาวัลย์มันไม่ใช่ว่า อย่างจินตนาการที่เรามีความรู้นะ ไอ้ห่าเถาวัลย์
เท่าขา
ต้นเท่าโคนขาเนี่ยปีนขึ้นไปได้เลยอย่างเงี้ย ดูเลยล่ะ